อันนี้คือเว็บ readawrite นะ ก็ทุกคนก็เข้า Google แล้วก็สมัครพิมพ์ readawrite มันก็จะขึ้นเว็บมาให้ก็เข้ามาเนาะแล้วก็กดตรงนี้เข้าสู่ระบบหรือสมัครสมาชิก แล้วก็ถ้าเข้าผ่านเฟซหรือ Google ก็คือแบบ Gmail อะไรเงี้ยก็หรือว่ากดตรงนี้นะ สมัครสมาชิก แล้วก็กรอกตืดๆๆตรงนี้นะก็ส่งแล้วก็มันก็จะขึ้น Account เราพอขึ้นเสร็จแล้วอ่ะให้ทุกคนอ่ะไปเปิดที่แนนบอกว่าให้ทุกคนเปิดจองชื่อตัวเองก็คือพอมันเข้ามาได้เนาะเราก็เข้ามาพิมพ์ชื่อที่เราตั้งไว้ ก็จะได้ Account ของตัวเองแล้วนะคะ ก็เป็นการจองชื่อ ต่อให้เรายังไม่มีงานเขียนเราก็จองชื่อไว้ก่อนเนาะการที่แบบว่าที่เคยบอกว่า เดี๋ยวเพื่อแบบมีคนมาใช้นามปากกาซ้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็จะใส่รูปใดๆก็ได้นะคะ วิธีการลงนิยายเนาะ ก็คือเปิดกดตรง Account ตัวเองนะคะ มันก็จะมีขึ้นมาให้แล้วก็กดตรง My Writing เนาะมันก็จะให้เรา เพิ่มงานนะคะ ก็อ่ะถ้าจะทำงานเขียนก็เพิ่มงานเขียน ori หรือ fanfic นะคะ ถ้าใครเขียน fic ก็ลงเลือก fic นะ ถ้าเขียนเขียน ori ก็คือนิยายปกติ มันก็จะมีให้เลือกนิยายแบบบรรยายก็คือนิยายแบบที่เราเขียนกันปกติ หรือนิยายแชทก็คือไอ้นิยายแบบเหมือนแชทไลน์อ่ะ แล้วก็ภาพการ์ตูนก็คือที่เป็นการ์ตูนนะคะ กระทู้กระทู้จะเหมือนพันทิปอ่ะ อันเนี้ยเนาะเราก็อ่ะสมมติว่าเลือกนิยายบรรยายเนาะ ก็ตอนเรียนจบหรือมีหลายตอนนะคะ ถ้าเราเป็นนิยายแบบนิยายสั้นตอนเดียวก็อันนี้ หรือถ้าใครเป็นนิยายแปลก็ซึ่งไม่ใช่พวกเรานะคะ ก็นิยายตอน ก็แต่งคนเดียวหรือหลายคนเดี๋ยวนี้มันมี option ให้เลือกเยอะแยะมากมายเนาะ ก็ข้ามไปนะคะ แล้วก็กดสร้าง มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ให้เรา ดังนั้นสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือรูปปก รูปปกมันจะเป็นขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่เนื่องจากพวกเราเวลาเราทำปกนิยายเราจะทำเป็น เอ ห้า ใช่ไหม ดังนั้นเวลาเราโหลด อ่ะเราก็เลือกสมมตินะ อ่ะสมมติสมมติ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ ลากเส้นให้เต็มแบบนี้เนาะ มันก็จะได้เป็น เอ่อ แล้วก็กด crop นะคะ เห็นไหมมันก็จะขึ้นเป็นหน้าเต็มแบบนี้ แต่ถ้าเราทำออกแบบมาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยก็ได้ มันก็จะพอดีนะคะ แล้วก็ใส่ชื่อเรื่องนะคะ ชื่อนิยายเนาะ อ่ะสมมติว่า ก็ใส่ตืดๆๆ บาบานะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่แนะนำเนาะ เอ่อ เป็นทริคละกันก็คือการใส่ หมวด ข้างหลัง แบบนี้ก็ได้ หรือใส่ชื่อเราอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นต่อจากชื่อนะคะ เพราะมันได้ถึงร้อยยี่สิบตัวหนังสือเนาะ คำโปรย คำโปรยคือ intro นะ เออเหมือนคำคล้ายๆคำแนะนำตัวคำแนะนำเรื่อง ซึ่งมันจะให้สองร้อยตัวอักษรนะ ไม่ใช่สองร้อยคำนะ เป็นสองร้อยตัวอักษร ดังนั้นตรงนี้เราต้องเตรียมไว้ว่า intro ที่เราอยากอยากให้คนอ่านเห็นคืออะไร อย่างเงี้ย ต้องจำเป็นจะต้องคิดมาก่อน แล้วก็ intro ต้องอ่านแล้วโดน intro ตรงนี้ให้ เอ ไอ ช่วยได้ เอ ไอ จะเขียนเก่งกว่าเรา <laughs> แล้วก็เอาจาก เอ ไอ มาปรับ พอเราใส่ตรงนี้เสร็จเนาะ เราก็มันจะมีให้เลือกนามปากกานะคะ เราก็เลือกตามแนว ซึ่งตรงเนี้ยมันมันอยู่ใน Account เดียวกัน แต่เราเปิดหลายนามได้นะ อ่า มันก็จะให้เลือกนามปากกานะคะ สมมติว่าอันนี้เราจะไม่ใช่นามปากกานี้ เราก็กดตรงจัดการนามปากกา แล้วก็เพิ่มนามปากกาใหม่นะคะ ก็พิมพ์ตืดๆไป แล้วก็กดบันทึก มันก็จะขึ้นนามปากกาใหม่ให้เรา เราก็เลือกอันนั้นนะคะ หมวดหลัก อ่ะ ทุกคนต้องมาดูหมวดก่อน เพราะว่าแต่ละเว็บแบบมันมีหมวดไม่เหมือนกันนะ อ่ะ สมมติว่าเรากดตรงหมวดหลักนะ หมวดที่หนึ่ง Love Novel มันก็จะมีนิยายรัก นิยายรักก็จะไม่ไม่มี เอ็น ซี เยอะ หมายความว่ามีแบบกรุบกริบกรุบกริบนะ Romance คือมี เอ็น ซี สิบแปดบวก เนาะ แต่จะ แต่จะไม่เท่า erotic คือคือมันจะเป็นน้องๆ erotic อะ erotic มันคือแบบถ้าพูดภาษาเราคือนิยายโป๊ไปเลยถูกไหม แต่ romance มันจะมันจะยังมีเนื้อเรื่องมี story อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นิยายรักจีนโบราณก็คือจะเป็นแบบแบบมาตรฐานแบบของเราเนาะ เป็นเป็นก็จีนโบราณที่แบบ เอ่ออ่ะของแนนก็จะเป็นจีนโบราณเนาะรักวัยรุ่นก็จะเป็นแนวปัจจุบันนะ วัยวาวุ่น ก็คือเป็นวัยรุ่นที่บวก love scene คือวัยวัยรุ่นนิยายรักวัยรุ่นหมายความว่านิยายที่แบบ puppy love ไม่ได้มี love scene มีแค่แบบจุ๊บกันมีแค่แบบเบาๆไม่ได้ติดเรท แต่ว่าพอเป็นวัยวาวุ่นมันคือวัยรุ่นเบิกบวก love scene ใช่หมวดมันปรับเปลี่ยนนี่คือมันอัปเดตหมวดใหม่แล้วแล้วเราแบบอะไรของมันวะเนี่ยคือการเป็นบกนะ มันปวดหัวมากกับการแบบเลือกหมวดนิยายตอนที่แบบจะลงจะลงงานกับตอนที่แบบทำเล่มอะไรเงี้ยยิ่งแนมเป็นสายทำเล่มใช่ไหมสายทำเล่มมันก็จะมีหมวดอีกแบบหนึ่งเนาะแล้วพอมาทำมามาลงเว็บอะมันก็จะมีอีกหมวดหนึ่งแล้วก็แบบ อะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเออ วัยวาวุ่นก็คือ love เออวัยรุ่นบวก love scene นะ รักผู้ใหญ่เอ้า รักผู้ใหญ่ก็คือแบบอ่ะวัยทำงานขึ้นไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะมี love ส่ง love scene อะไรก็ได้อะไรเงี้ย แล้วก็แต่ว่าในหมวดอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มันให้ใหม่มันให้ใหม่นิยายรักผู้ละผู้ใหญ่คือเรื่องราวความรักร้อนแรงที่เน้นฉาก erotic อ๋อเป็นนิยายโป๊นั่นเองนี่ไงที่ที่บอกเมื่อกี้ว่า romance มันคือรองจาก erotic นิยายรักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คือ erotic erotic คือนิยายโป๊ไม่ไม่เน้นเนื้อเรื่องเน้นโจ่งครึ่มโอเคไหม get ไหม เราแยกหมวดกันให้ดีนะ ดังนั้นของเรา เออใช่ มันมันแบ่งหมวดเราละเอียดแล้วก็แบบ เริ่มแบบสับสนวุ่นวาย โอเค มาดู Y Love Love Novel คือชายหญิงนะ เราเราแยกประเภทนิยายตัวเองให้ออกด้วยนะ ชายหญิงนะ Boy Love คือชายชายเอ่อ Lovely Room ก็คือแบบ เบาๆ แบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก Party Room ก็จะแบบนี่ไงเขาเขียนว่าหมวดใหม่เน้น erotic dark อะไรอย่างเงี้ยเอ่อ Love Party คือแบบเน้นเน้น เอ่อเน้น erotic เน้น dark เน้นความรุนแรงเนาะอ่าเป็นหมวดใหม่นะคะ Secret Room เดี๋ยวนะ มันมันต่างกันยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ขออ่านก่อน อีฉันไม่เคยลงบทนี้ เน้นเนื้ออ๋อ โอเค โอเค Party Room คือ เรื่องราวความรักระหว่างหนุ่มๆ ที่เน้นเนื้อเรื่องเป็นหลัก มี erotic อ๋อ โอเค get ละ Party Room คือคล้ายๆ romance ของผู้หญิงเมื่อกี้ ชายหญิงเมื่อกี้ก็คือเป็นน้อง erotic แต่ Secret Room คือ erotic อ่าโอเค แยกแบบนี้ Lovely คือแบบเบาๆ กุบกิบกุบกิบ ปาร์ตี้คือมี เอ็น ซี บ้าง มีฉากความรุนแรงบ้าง แต่ไม่ถึงขั้น erotic Secret Room คือปิดห้องแล้วตีกันอย่างเดียว เนาะวิธีการแยกหมวด <laughs> นะคะ โอ้ยอะไรวะเนี่ย ฉันละมึน อันนี้ Girl Love ก็น่าจะเหมือนกันเนาะเหมือนกับ Boy Love แค่เป็นหญิงหญิง อ่ะอ่าแฟนตาซีเกมออนไลน์ต่างโลกก็จะเป็นอันนี้ นะ อันแรก ท่องไปในโลกต่างๆ ทะลุมิติเวทมนต์สัตว์ประ จะบอกสัตว์ประสาทไม่ใช่ สัตว์มหัศจรรย์สัตว์สัตว์ประหลาด สัตว์แปลกประหลาดเออพลังพิเศษอะไรอย่างเงี้ย อยู่หมวดนี้ไซไฟวิทยาศาสตร์จ๋า อวกาศโลกคู่ขนาน อยู่ไซไฟ ดังนั้นที่แนนบอกไปว่าหมวดหลักที่เราเขียนน่ะอยู่อันไหน ก็คือเลือกอันนั้นนะ เลือกตามหมวดหลักนะ เพราะส่วนใหญ่พวกเราจะเป็นอะอย่างคุณเอกจะเป็นเอ่อ ไซไฟแฟนตาซีเอาไซไฟนำถูกไหมดังนั้นให้เลือกไซไฟนะ แต่ถ้าเป็นของตัวเม้งแฟนตาซีนำให้เอาให้เลือกแฟนตาซี อย่างเงี้ยคือคือเลือกหมวดหลัก แล้วก็หมวดรองเป็นอะไรก็ได้อย่างเงี้ยนะ เวลาลงงานอะเลือกหมวดตัวเองดีๆนะตบตีกับตัวเองให้จบก่อนนะตอนที่เขียนนะอะไรเงี้ยเอาตามนี้ก็คือด่านแรกให้ยึดตามเพศก่อน ถ้าเพศเราเป็นชายชายให้เลือกอันนี้ เลือกส่วนใหญ่จะเป็นปาร์ตี้เนาะถ้าเพศเราเป็นหญิงหญิงหญิงให้เลือกอันนี้แต่ถ้าเราเป็นชายหญิงให้เลือกตามหมวดได้เลยเอาแบบนี้นะวิธีการลงแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีให้เลือกหมวดรองโอเคเอ่ออันอันต่อไปในไซไฟก็คือแอคชั่น ผจญภัยแอคชั่นกำลังภายในเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบแนว adventure เลยอะไรเงี้ย อันต่อไปก็คือสืบสวนลึกลับสยองขวัญอยู่ตระกูลนี้เนาะ สืบสวนถ้าเราเอาสืบสวนนำให้เลือกอันนี้ลึกลับคือผีเอ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อโอเค ลึกลับคือเอ่อ thriller ส่วนสยองขวัญคือผี แบบนี้นะ ใช่ไหมใช่เพราะว่าเขาเขียนว่า ลึกลับในชีวิตประจำวันเสี่ยงสิ่งเหนือธรรมชาติที่เป็นปริศนาตำนานต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็น thriller ได้ด้วยไหม สยองขวัญแพ้ผีก็คืออันนี้ ก็คือถ้าไม่มีตัวผีให้เลือกลึกลับ ถ้ามีตัวผีให้เลือกสยองขวัญ เออสะท้อนสังคม ก็พวกนิยายการเมือง พวกนิยายอะไรพวกเนี้ยให้เลือกอันนี้ แนวทางเลือกวรรณกรรมบทกวีนิยายหลากหลายที่ไม่ได้เน้นเรื่องความรักอ่าอันนี้ก็จะเป็นแนวแบบ พวกอารมณ์สุนทรี <laughs> ที่ไม่ได้มีหมวดแน่นอนอะไรเงี้ยให้เลือกทางเลือกนะคะวรรณกรรมเยาวชนโอ้โหอันนี้มันยังมีคนเขียนอีกแล้วเนี่ยหมายถึงในในออนไลน์นะ ก็คือนวนิยายเรื่องสั้นดีต่อใจ เอ่อ นี่คือบทความเนาะเรื่องที่อยากเล่าไดอารี่ ลูกค้าใน readawrite มี มากกว่าหนึ่งล้านคนนะ ทั้งนักเขียนและนักอ่านรวมอยู่ในนี้น่าจะประมาณ แนนว่าประมาณห้าล้าน account ได้อะ ถ้าแบบนับแบบไม่ได้ลบนะ ไม่ได้ลบหมายความว่า ไม่ได้ลบพวก account ที่คนหนึ่งมีหลายอันอะอย่างของแนนอะมีสาม account อย่างเงี้ย เออ มันก็น่าจะแบบประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้น เพราะว่าไม่งั้นเขาเข้าตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้หรอก เขาต้องแบบมีฐานเยอะพอสมควรอะถึงเข้าได้อะไรเงี้ย เออเนาะ อันนี้เป็นหมวดนะ นี่คือหมวดหลักอ้าวเรายังเรายังไม่เลือกเลย โอเค โอเค ของแนนเมื่อกี้เลือกเป็นรักเออจีนโบราณ หมวดรอง ดราม่า พีเรียดจีนโบราณอันนี้ โอเค แนนจะเลือกเป็นอันนี้ จีนโบราณดราม่าแล้วก็พีเรียดจีนโบราณ มันซ้ำไหมเนี่ย จีนโบราณกับพีเรียดจีนโบราณเนี่ย เป็นโรแมนติกดีกว่า อันนี้คือสามหมวดที่เราให้ผสมกันตอนที่เราเขียนอะไรเงี้ย แล้วก็ตกลงเราก็จะได้หน้าตาของเราแบบนี้ เห็นไหมนี่คือหน้าตานิยายเรา แล้วก็นี่แล้วเราก็ใส่ rate rate ทุกวัยแปลว่าใครๆก็อ่านได้ ยี่สิบอ่ะมันจะเหมือนแบบ ถ้าเป็นสาย love scene ก็จะแบบ love scene แบบหนักหน่วงแบบ erotic เลย บรรยายอวัยวะแบบโจ๋งครึ่ม ท่าทางแบบโจ่งครึ่ม ถ้าถ้าสิบแปดบวกอาจจะยังไม่โจ่งครึ่มมากนักอะไรอย่างเงี้ย พอเราตั้ง rate เนื้อหาเสร็จแล้ว
อือฮึ
พอพอเราให้ rate ตัวเองเสร็จแล้วเนาะเราก็ใส่ tag tag เนี่ยให้เลือก ด่านแรกเนี่ยมันจะมี tag แนะนำมาให้ตามหมวดที่เราเลือกสมมติว่าของแนนเนี่ยอ่ะเป็นวังหลวง เป็นแก้แค้น เป็นเชื้อพระวงศ์ จีนโบราณ ไม่เทพเซียน เป็นแนววัง ตบจูบไหม ไม่ย้อนตึ๊ดๆยุทธภพไม่ไม่เอ่อต่างโชคชะตาลิขิตเหรอ เออใช่ เพราะมันไปเจอกันนอกวัง โอเค ใส่ tag ได้สิบแปดอัน ดูที่มันเกี่ยวกับเรานะ ดูดูที่มันเกี่ยวกับเรื่องเรานะ องค์ชายองค์หญิงราชทายาท <laughs> ฮ่องเต้ ใครมันเขียนวะเนี่ย เจ้าก้อนมันน่ารัก นี่ภาษา Gen Z สุดๆนิยายคุณภาพนิยายน่าติดตามนิยายแนะนำ
ถ้าเป็น เป็นชาย เนี่ย คุณแนนครับถ้า
ครับ
ถ้าเป็นชายหญิงแล้วมีแบบประมาณตัวตัวละครรองมีบท boy love ก็ควร tag ตรงนี้ได้ไหมหรือว่าไม่จำเป็น
เออได้ใส่แท็กนี้ได้
นิดนึงใช่ไหมถ้ามี
เพราะว่าอันนี้มันเป็นแท็กที่เหมือนแบบให้คนค้นหาอะไรอย่างเงี้ย นิยายขายดีนิยายเอกนางเอกเป็นหมอนิยายดีๆนิยายฟิน ผู้หญิงต่ำตมใครมันคิดแท็กวะ ราชองค์การเฮ้ยเออเราเอาราชการการดีกว่าโอเค ฉันดูเป็นคน safety มากเลยสิบแปดอันของฉันโอเคเราใส่แท็กเรียบร้อยแล้วหรือคือเราพิมพ์เพิ่มได้นะ พิมพ์เพิ่มได้ที่ไม่มีในนี้นะเราพิมพ์เพิ่มได้ก็จะใส่ชื่อนิยายตัวเองด้วยก็ได้หรือใส่ชื่อนามปากกาเราก็ได้นะคะแล้วก็ฟีเจอร์ วาย เอ็น หมายความว่าให้นักอ่านนะแต่งชื่อตัวนิยายเองได้รู้สึกนักนักอ่านไม่ชอบชื่อเราอยากเปลี่ยนชื่ออะไรอย่างเงี้ยเออส่วนใหญ่นายไม่เปิดหรอกนะ แต่ว่าไม่รู้จะให้เปิดทำไมแล้วก็ถ้าใครที่มีลงอีบุ๊กแล้วมันก็จะให้คลิกตรงนี้นะคะแล้วก็ให้เลือกอีบุ๊กของเราใส่เข้าไปมันก็จะขึ้นลิงก์ของอีบุ๊กของเราให้แล้วก็ถ้าใครที่มีแบบเล่มก็ใส่ลิงก์เพจของเราก็ได้หรือว่าลิงก์ Shopee ใดๆอะไรเงี้ยที่สำหรับซื้อเล่มนะคะก็แปะลิงก์ตรงนี้ Copy ลิงก์มาแล้วก็ตั้งค่าเนาะเปิดรับ donate ไหมอ่ะเปิดสิจ้ารออะไรเปิดใช้งาน Group Writing ไหมเออ no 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 อนุญาตให้แคปหน้าจอไหม no ไม่ไม่อนุญาตนะคะ ฟีเจอร์ Wink ก็คือเป็นนิยายเสียงเป็นเป็นให้ เอ ไอ อ่านนิยายให้ฟังเราจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตก็ได้ถ้าไม่อนุญาตก็ปิดนะคะอนุญาตให้ผู้ผู้อ่านแสดงความเห็นได้ไหมติ๊กเกอร์ได้ไหม ที่ไม่ล็อกอินได้ไหมอะไรเงี้ยก็กดเนาะแล้วก็ถ้าถ้าเราเป็นสิบแปดบวกเนาะก็ล็อกเนื้อหาให้อ่านเฉพาะสิบแปดบวกขึ้นไปนะคะหรือล็อกเนื้อหาให้อ่านเฉพาะผู้ใช้งานในแอป readawrite เท่านั้นนะคะก็กดแล้วส่วนใหญ่ของแนนไม่ได้กดเนาะเสร็จแล้วก็กดบันทึก เนาะบันทึกสำเร็จนะคะก็มันก็จะขึ้น อ่ะเราก็จะขึ้นหน้าตานิยายของเราแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เท่ากับเปิดเรื่องแล้วนะแต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยยังเขียนไม่จบแค่แบบยังไม่เผยแพร่ก็กดตรงนี้นะมันก็จะยังไม่เผยแพร่นะคะ เนาะสถานะอ๋ออันนี้เผยแพร่เมื่อกี้มันยังไม่เผยแพร่นะ อ่ะอันนี้คือเปิดเมื่อกี้คือปิดไว้นะคะ สถานะยังไม่จบหรือถ้าจบแล้วก็กดตรงนี้เนาะ อ่ะก็ปิดปิดการเผยแพร่นะคะ ก็คือยังไม่เสร็จหน้าตามันก็จะขึ้นแบบนี้เนาะ ทีนี้ตรงแนะนำตัวละครใส่หรือไม่ใส่ก็ได้มันจะเป็นเหมือนแบบแบบนี้นะ นี่มันจะขึ้นแบบนี้ถ้าเราใส่เนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้ตรงเนี้ยแนนชอบใส่นะแนนชอบชอบให้มันโชว์เราก็เอาภาพที่เราวาดนั่นแหละใส่ไป
ตรงนี้มันในตรงที่ทำให้นักอ่านอะจินตนาการภาพเออละครของเราได้ได้ดีขึ้นเยอะเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ชอบมาก ตรงนี้ชอบใส่ เราก็ใส่ไปนะคะมีกี่ตัวตืดๆๆนะคะก็ใส่ไป แล้วก็อันนี้คือแท็กที่เราใส่เมื่อกี้เพิ่มแนะนำเรื่องก็จะเป็นคำนำหรือเป็น intro หรือจะเป็นบทนำอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะ ที่แนนจะใช้ก็จะมี ก็จะเป็นอ่านแนะนำอันนี้อันนี้จะเป็นแฟนฟิกนิยายตัวเองนะ ก็คือไอ้แก๊ง Love Rose เนาะแนนก็เอามาทำอันนี้เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะ ก็คือถ้าคุณลงนิยายรายตอน สิ่งที่แนนจะทำอีกอันหนึ่งก็คือ การเอาตัวละครของเรามาทำนิยายแชท มันก็จะเปิดการมองเห็นอีกแบบหนึ่งทำให้คนรู้จักนิยายเรา แล้วก็ลิงก์ไปที่เรื่องหลัก ได้นะคะ ก็จะทำอันนี้จะเป็นฟิกตัวเอง ฟิกนิยายตัวเองเนาะแล้วก็แนะนำเรื่องนะคะ ก็จะมีใครบ้างตืดๆก็นะก็แนะนำไปนะคะ ตรงนี้ก็ใส่ไปจะแนะนำก็คือให้ใส่รูปภาพด้วยนะ จะเป็นรูปตัวละครก็ได้หรือรูปปกก็ได้นะ หรือเป็นรูปฉากอะไรเงี้ย เพื่อให้คนอ่านนะเขาแบบดึงความสนใจคนอ่านเนาะแนะนำให้ใส่รูปภาพด้วย อ่ะนะอ่ะสมมติว่าเขียนแนะนำเสร็จแล้วนะ จริงๆ ตรงนี้ก็เขียนแบบบาบาบาจะเป็นเอ่อพวกคำเตือนจะเป็นพวกแบบห้ามก๊อปปี้หรือใดๆอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะ ก็เขียนแล้วแต่เราก็ไปดูไอเดียของคนอื่นก่อนก็ได้นะ อ่ะนี้เราเสร็จแล้วเนาะก็กดบันทึกนะคะ ก็มันก็จะขึ้นว่าคุณจะเผยแพร่เลยไหมหรือคุณจะตั้งเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนหมายความว่าตั้งเวลาเผยแพร่อะไรเงี้ยอาจจะแบบกำหนดดูฤกษ์ดูยามใดๆอะไรเงี้ยก็กดเผยแพร่เนาะเผยแพร่สำเร็จแล้วมันก็จะขึ้น อ่ะมันก็จะขึ้นนี้นะคะ เสร็จแล้วเวลาเราเพิ่มรายตอนก็คือกดเพิ่มตอนใหม่ตรงนี้ นี่คือที่มาของการบอกว่าให้ตั้งชื่อ บทชื่อเรื่อง ชื่อบท ชื่อบทไม่ใช่ชื่อเรื่อง อ่ะบทนำชื่อตอน อ่ะสมมตินะตั้งชื่อตอนเออช่างมันเถอะคนแปลกหน้าทีนี้เวลาเราก๊อปมาแล้วอ่ะเนื่องจากว่าในแพลตฟอร์มอ่ะ มันจะไม่เหมือนกับใน Word นะ ดังนั้น พวกคุณต้องตั้งหน้ากระดาษด้วยนะ ไม่เอาแบบก๊อปมาวางแล้วปล่อยแบบนี้ไม่ไม่โอเคนะ นักอ่านจะไม่โอเค คุณจัดหน้ามันหน่อย จัดหน้าให้มันแบบดูดีมีชาติตระกูลนิดนึงนะ แล้วก็ถ้าสามารถปรับให้มันตัวใหญ่ได้ก็จะดี เพราะว่าอย่าลืมว่ามันอ่านออนไลน์เนาะ ต้องเพิ่มข้างนอกแล้วเข้ามาใส่หรอ คือเหมือนให้มันอยู่ตรงกลางๆหน่อยอะ่ะ เออ มันจะได้แบบ ตอนไปอ่านหน้าตามันจะได้ดูแบบดูดีนิดนึง โอเค อ่า พอเราลงเสร็จเนาะจัดหน้าเสร็จแล้วเราก็เราจะกดตัวคำผิดหรือไม่กดก็ได้นะ ดูเป็นจีนหน่อย
ตรวจคำผิดก็พอช่วยได้นิดนึงเหมือนแบบเหมือนทำให้เรามันมันจะขึ้นแบบตัวตัวเขียวตัวแดงอะไรพอให้มันสแก
เหรอ พวกชื่อเฉพาะมันขึ้นเหรอ
มันจะขึ้นว่าผิดค่ะแต่ว่าเหมือนคือบางทีเราก็ต้องไปเช็คสแกนดูอีกรอบว่าอ๋อบางทีมันอาจจะพิมพ์ตกเล็กๆน้อยๆไปก็ได้อะค่ะ
อะลอง อืมมีคำน่าจะปิดสองคำอ๋อก็คือชื่อ
เพราะว่ามันแบบ
พอเราจัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะพิมพ์ใดๆ แบบเมื่อกี้ก็ได้นะ call to action ใดๆอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็บันทึกนะคะ แล้วก็กดเผยแพร่เลยหรือตั้งเวลาเนาะ ก็กดเผยแพร่ไป
ครูดูครูดูอันเมื่อกี้ด้วยครูดูอันเมื่อกี้ด้วยตอนครูกดเผยแพร่มันจะมีไอตัวเขียวๆข้างล่างอะค่ะมันจะมีให้ขึ้นมาด้วยว่าเขาจะเช็คได้ว่าช่วงเนี้ยมันเป็นเวลาที่เหมาะไหมหรือว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คนอัพเยอะแล้วนิยายเราจะไม่ถูกดันมาเขาจะขึ้นบอกให้หมดเลย
เนาะ อ่า กด
ใช่ค่ะตอนครูบันทึกแบบล่างก่อนที่เราจะบันทึกมันจะมีเอ่อตรงบรรทัดล่างสุด
จู่ๆก็นาน
เนี่ยค่ะตรงเขียวๆสถานะแจ้งเตือน
เนี่ยเหรอ ด้วยในทันใจเนี่ยเหรอ
แปลว่าเออช่วงนี้ ยังไม่มีใครอัพแต่ถ้าเกิดบางทีช่วงดึกๆมันจะขึ้นตัวส้มตัวแดงแล้วว่าช่วงนี้มีคนกดอัพเยอะ
อ๋อ เหรอไฮโซเวอร์โอเค
ช่วงสามสี่ทุ่มสองสามทุ่มได้แต่พอสักเที่ยงคืนตีหนึ่งมันจะเริ่มเหลืองๆแดงๆแล้ว
อ๋อเหรอช่วงเที่ยงคืนคือจุดพีคเหรอ
นักเขียนชอบลงกันตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งเงี้ยค่ะ
ทำไมยังไม่หลับไม่นอนเหรอ
แล้วก็จะมีช่วงสองทุ่มที่จะแดง
อ่ะสองทุ่มเป็นช่วงพีคใช่ใช่ โอเค
ที่ที่เขาลงช่วงประมาณเที่ยงคืนเพราะว่ามันจะมีกลุ่มนักอ่านสองประเภท คืออ่านดึกๆและอ่านก่อนไปทำงานหรือออกไปก่อนออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ดังนั้นแล้วมันคือพอเราลงแล้วอ่ะหลังจากนั้นมันก็จะมีคนอ่านตลอดได้แล้วไง
อืม
อ๋อ
โอเค
ทั้งวันหลังจากนั้นเลย
มีด้วยค่ะเพราะว่าเขา เขาตัดยอดวิวเที่ยงคืนด้วย
อ๋อ
ใช่
โอเคเอ่อตั้งเวลาเผยแพร่เนาะเมื่อกี้คือกดตั้งเวลาเนาะแล้วก็มันจะมีให้เราเลือกนะคะว่าเราจะเผยแพร่ตอนไหนอ่ะสมมติว่าตั้งเป็นพรุ่งนี้กี่โมงอะไรเงี้ยอ่ะสมมติว่าเริ่มเป็นแบบเจ็ดโมง ก็มีช่วงเวลาให้เลยอ่ะเจ็ดโมงตรงก็ ให้ผู้อ่านเห็นเวลาที่จะเผยแพร่อ่ะก็กดหรือถ้าไม่ให้เห็นก็ไม่ต้องกดนะคะแล้วก็กดตั้งเวลา ก็ ตั้งเวลาเรียบร้อยนะคะมันก็จะขึ้น แบบนี้ มันก็จะมีอันที่เผยแพร่ที่เรากดไปแล้วเนาะแล้วก็อันนี้คือยังไม่เผยแพร่มันก็จะขึ้นตามเวลาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำแบบเนี้ยแต่ว่าเออสำหรับเนี่ยจริงจริงๆเราสามารถตั้งเวลาไว้ก็ได้นะแต่ว่าเทคนิคคือตอนที่เราตั้งเวลาไว้อ่ะให้เราอ่ะเข้ามาดูนิยายตัวเองด้วยหมายความว่าให้เข้ามาใช้งาน account อ่ะไม่ใช่ตั้งแล้วทิ้งไปอ่ะ engage เออจะบอกว่าไงอะ เอ ไอ มันจับพฤติกรรมของเราอ่ะเป็นเทคนิคทำให้นิยายเปิดการมองเห็นอีกระดับหนึ่งนะ ก็คือ พอเราลงนิยายเสร็จแล้วก็แชร์ลิงก์ไปให้ตามกลุ่มต่างๆเนาะหรือแบบกลุ่มเพื่อนกลุ่มพวกเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สองคือเอ่อตอนที่เราตั้งเผยแพร่อย่างเงี้ยค่ะสมมติว่าเจ็ดโมงเราอาจจะไม่ว่างแต่ว่าแบบเฮ้ยอาจจะเข้าก่อนเช่นแบบเอาเข้าเข้ามาเล่นตอนหกโมงคือเหมือนเข้ามาใช้งานแพลตฟอร์มอะ เอ ไอ มันจะจับพฤติกรรมเรา ว่าแบบเฮ้ยคนเนี้ยเป็นลูกค้าดีลูกค้าชั้นดี แบบเข้ามาใช้งานแพลตฟอร์มเราแบบเพราะว่าอย่าลืมว่าทุกโซเชียลที่มันเกิดขึ้นพวกแพลตฟอร์มเหล่านี้เอ่อวิธีการของเขาหลักการทำงานของเขาคือเขาต้องการให้เราอยู่ในแพลตฟอร์มเขานานๆเป็นการเพิ่ม เพิ่ม engage ให้กับอ่าแพลตฟอร์มของเขาอะไรเงี้ยเช่นเดียวกับทุกอันเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter TikTok อะไรเงี้ย ใช้หลักการเดียวกันดังนั้นให้เราอ่ะเข้ามาใช้งานบ่อยๆเข้ามาอ่านนิยายบ้างเข้ามากดใจเข้ามาคอมเมนต์อะไรเงี้ยเหมือนมีปฏิสัมพันธ์กับ account หรือว่าแพลตฟอร์มเขาอ่ะมันจะทำให้เอ่อ account ของเราอ่ะดูมีคุณภาพ เป็น Account ที่มีคุณภาพมากขึ้นอะไรเงี้ยเอออันนี้เป็นเทคนิคนะคะ เป็นแบบเบื้องหลังอะไรเงี้ยเอออันนี้เป็นขั้นตอนการลงเนาะก็ประมาณนี้เนาะดังนั้นทุกคนอ่ะไปเปิด Account ไว้เนาะแล้วก็จองด่านแรกคือจองชื่อนามปากกาตัวเองไว้นะคะ
กดดูตัวอย่างด้วยคือปกติเวลาหนูลงอ่ะหนูจะกดดูตัวอย่างทั้งจากคอมแล้วก็จากมือถือว่าไอ้พวกการจัดหน้าอะไรเงี้ยมันโอเคไหมอะค่ะอยากให้แบบเหมือน
อืม อ่า
Final Proof ก่อนลงอีกที
อ่าโอ้ยอันนี้ดีอ๋อไออีกอันนึงอันนี้พอพอกดขึ้นมา อันเนี้ยค่ะ มันสามารถลิงก์กับโซเชียลเราได้ เราสามารถเอาโซเชียลของเราอะแปะเข้าไปในนี้โดยการตั้งค่าตรงนี้ ข้อมูลเพจโอเคเข้าไปตรงหน้าโปรไฟล์เนาะแล้วก็กดตรงแก้ไขข้อมูลเพจนะคะ แล้วก็มันจะให้เราใส่ชื่อเพจตรงนี้คือลิงก์นี้นะลิงก์ Facebook อะแล้วมันจะให้ใส่อันนี้มันจะใส่ Twitter ได้ใส่ Facebook ได้นะคะ อันนี้เป็นชื่อเพจ มันก็จะขึ้นเพจเราที่เราใส่ไว้ มันก็จะโชว์ตรงหน้าเมื่อกี้ มันจะขึ้นโชว์ตรงหน้า Account นั่นแหละคือที่มาว่าทำไมถึงให้ทำ Facebook ด้วย มันก็คือมาแปะตรงนี้แหละ ซึ่งตอนนี้มันน่าจะให้ใส่แค่สองอันอยู่เนาะ มันน่าจะให้ใส่แค่ Facebook กับ Twitter ไม่มี Account อื่น มันผูกแค่นี้ นั่นแหละที่มา มันก็จะทำให้นักอ่านอะเห็นของเราด้วย เห็นเพจเรานะคะ โอเค ก็อันนี้คือ readawrite สิ่งที่ควรรู้ก็มีประมาณนี้เนาะ readawrite คือเจ้าเดียวกับเมฟนะคะ เมฟก็คือเว็บ อีบุ๊ก อีบุ๊ก เดี๋ยวสอนที่หลังแล้วเนาะ